สวัสดีครับ อ่า วันนี้จะมารีวิวกีตาร์ Kepma A วัน ซี อ่า Kepma เป็นแบรนด์กีตาร์ที่ขายดีระดับโลกนะครับ ส่วนเจ้า เอ วัน ซี ตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นของ Kepma มาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับ เอ่อ top เป็น laminate ลาย Natural Spruce นะครับผม back side เป็น laminate Agile นะครับ คอมะฮอกกานี ลูกบิดเป็น Black Chromium อ่า มี cutaway นะครับผม ลองมาฟังเสียงคร่าวๆดูครับผม อ่า เจ้า Kepma ตัวนี้ราคา สามพันเจ็ดร้อย บาท อ่า ลองเข้ามา ลองเข้ามาดูสินค้าที่ Mayson Guitar Shop ได้ทุกสาขานะครับผม